สวัสดีจ้า สวัสดีจากบ้านสวนยินดีจ้า มื้อนี้เสียงรบกวนสิหลายจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าอยู่ในเรือนเพาะชำริมถนนเนาะ รถก็แล่นแฮงแฮงจ้า เสียงมันดังนะคะ มื้อนี้ก็บ่มีอีหยังนะคะ บรรยากาศมันแบบ เดี๋ยวก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็สว่างนะคะ สลับกันอยู่แบบสองแบบสภาพอากาศ เดี๋ยวก็มืด มืดแบบเหมือนฝนจะตกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก็สว่างแดดจ้าขึ้นมานะคะ วันนี้ก็เลยเข้ามาในสวน มาถอนหญ้านะคะ แล้วก็เลยมาจะอวดเพื่อนๆตัวหนึ่ง นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นมิราเคิลนะคะ มิราเคิล มิราเคิลนะคะ คันออกเสียงภาษาเฮาธรรมดาเนาะ มิราเคิลนะ ต้นไม้มหัศจรรย์นะคะ เปลี่ยนเปรี้ยวให้เป็นหวานนะคะ มันกำลังที่แรกเป็นดอก มีบางต้นที่บ่ติดหมากนะคะ ตอนนี้มันติดหมาก โดยเฉพาะต้นนี้ดกมากเลยจ้ะ เดี๋ยวนับได้กี่หมาก หนึ่ง สอง มีลูกสุกอยู่สอง ลูกเขียวอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ลูกเขียวอยู่ 10 กว่าลูกนะคะ เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่จ้ะ แดงๆนี่คือลูกมันนะคะ มิราเคิล ผลไม้มหัศจรรย์ เปลี่ยนเปรี้ยวให้เป็นหวานจ้า ผู้ใดแบบอยากซื้อก็แวะมาเด้อ ขายจ้า ต้นนี้ ราคา 250 บาทนะคะ มีอยู่ประมาณกี่กระถางล่ะ 10 กระถางนะคะ พร้อมออกหมากทุกกระถางจ้า แต่ว่าอันเฮาบ่ได้ส่งทางไกลนะคะ เพราะว่ามันกระถางหนักมากเด้อจ้า ถ้าส่งรู้สึกว่าค่าส่งจะแพงนะคะ ค่าส่งจะแพงแล้วก็อันเจ้าของเอาไปยากลำบากนะ บ่มีรถยนต์เนาะ คันสิอันส่งแบบสินค้าที่มันแพ็คใหญ่ๆ ต้องแบบรอแบบคุณสามีกลับมาจากที่ทำงานนะคะ จั่งขนใส่รถยนต์ไปได้นะคะ เจ้าของจะขนของไปส่งนี่ใส่มอไซค์นะคะ เกรงใจเขาเนาะ ก็คันสินค้าแบบอันสองอันก็บ่ได้เอิ้นเขามาฮับเนาะ บ้านมันอยู่บ้านนอกจักหน่อยเนาะจ้ะ โอเคจ้า มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ มาชมมิราเคิลนะคะ นี่ค่ะ กิจวัตรของเฮาก็อยู่ในสวน แล้วก็เฮ็ดต้นนั่นต้นนี้นะคะ มื้อนี้ก็อวดต้นมิราเคิลไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอวดต้นอื่นๆอีกนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องให้นำเด้อจ้า กดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ด้วยเด้อ บ๊ายบาย